ครับ ข้าวโพดเริ่มเป็นฟักแล้วครับ ข้าวโพดเดือนครึ่ง ข้าวโพดข้าวเหนียวข้าวโพดสองสี2 กิโลกรัม กำลังออกฟักแล้วครับ ฉีดโสมแดงไป4 5 5 หน เป็นฟักแล้วครับเท่าขีดแล้วครับ งามบ่งามเบิ่งเอาพี่น้อง นี่ครับกำลังออกฝักครับ กำลังออกฝักออกดอกครับท่วมหัวเลยครับ ท่วมหัวเลยครับ2 กิโลครับ2 ไฮ2 ไฮพอดี เม็ดเดียวครับเม็ดเดียว ครับนี่พอได้อยู่ครับงามอยู่งามงาม2 ปีได้เดือนครึ่งนะครับ นี่ มันหาที่กับขีดต้มแดงครับ เดี๋ยวเบิ้งแป้งครับ เดี๋ยวเบิ้งแป้งผมกำลัง ได้ทิปมือแล้วครับเนี่ย ทิปมือแล้วครับ เดี๋ยวทิปมือแล้วเดี๋ยวสักเดือนหนึ่งค่อยมาถ่ายทำใหม่ครับ เดี๋ยวมาเบิ้งครับมันจะง่ายทำได โสมแดงครับ ขึ้นดีอยู่ครับแป้งขึ้นดี นี่ครับ ปลาแป้งผม เห็นไหมครับ ครับผมกับปลาทุเรียนครับผม บักข้าวหอมทุเรียน
ทำ ผลผลิตก็ตกต่ำมีหนำซ้ำปุ๋ยก็แพงทำเท่าไหร่ก็ได้ไม่คุ้มเสียพี่น้องเกษตรกรไม่ต้องปวดหัวอีกต่อไปใช้นี่เลย
กล้วยครับกล้วยหอม ปลาแป้งครับ ครับแค่นี้ครับ
โสมแดงอาหารชูกำลังสำหรับพืชทุกชนิดสูตรเข้มข้นสกัดจากธรรมชาติ
เดือนหนึ่งค่อยมา เดี๋ยวผมมีถ่าย คลิปลงใหม่ครับ เดี๋ยวเขามาเบิ่งว่ามันตีง่ายทำใดครับ
100% ช่วยให้พืชโตเร็ว ลดการใช้ปุ๋ยและยาฆ่าแมลงครึ่งต่อครึ่ง